สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกับตาลในช่อง Antonio วันนี้นะคะพาทุกคนมาบุกกันถึงจังหวัดชลบุรีค่ะ แน่นอนว่าพามาดูอาชีพที่น่าสนใจอีกหนึ่งอาชีพนะคะ แต่ก่อนจะบอกอยากให้ลองเดาว่าเป็นอาชีพอะไร ลองเดาดูค่ะหนึ่ง สอง สาม เดาถูกไหมคะ ถ้าเดาไม่ถูกเดี๋ยวเฉลยเลยนะคะกับอาชีพคุณครูฝึกนกนั่นเองนะคะที่โรงเรียน Crescere Schola ของเรานั่นเอง ต้องบอกว่าคุณครูท่านนี้นะคะ ดังมากในโซเชียลมีเดีย และเขาคนนี้จะเป็นใครนั้นไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะตาลก็อยู่กับครูฟินเรียบร้อยแล้ว เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนนะคะที่เลี้ยงนก หรือว่าเป็นแม่
ครับ
ๆ แบบทาสรักสัตว์ปีก <laughs> ต้องรู้จักครูฟินแน่นอนนะคะ
<laughs> ครับ
เพราะว่าโด่งดังมากเลยช่วงนี้นะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น TikTok ใช่ไหม Facebook นะคะผู้ติดตามเยอะมาก
ครับผม ใช่ครับ
แต่เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนก็รู้จักดีแล้วค่ะ อยากให้ครูฟินช่วยแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกนิดนึง
ชื่อครูฟินครับ ฟีนฝึกนก หรือว่าครูฟินฝึกนก พระรันวัฒน์เจริญเบญจพัฒน์ครับ อายุตอนนี้ สามสิบหก ปี ก็ทำอาชีพหลักๆเนี่ยคือ content creator แล้วก็เป็นเปิดโรงเรียนสอนฝึกนกครับ
ครูฟินคะแล้วตาลอยากทราบว่าจุดเริ่มต้นหรือว่าแรงบันดาลใจค่ะ เกี่ยวกับการมาทำอาชีพนี้อยู่มาชอบนกได้ยังไง หรือว่ามีใครไว้ให้เข้ามาทำอาชีพนี้ได้ค่ะ
จุดเริ่มต้นเลี้ยงนกจริงๆมาจากน้องชาย น้องชายเริ่มซื้อนกมาเลี้ยง จริงๆเริ่มจากผมเนี่ยเป็นคนกลัวนกกลัวนกตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ จริงเหรอเริ่มจากการกลัวนก
ใช่ครับ กลัวกลัวแบบกลัวกลัวผีเลยนะครับ
ค่ะ
โดนหลอกมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็พอเริ่มโตมาแล้วพอเริ่มมาสัมผัสนกที่น้องชายมาเลี้ยงเนี่ยก็น่ารักดี แล้วก็เลยเริ่มซื้อนกมาตัวแรก พอซื้อนกมาตัวแรกปุ๊บเนี่ยเราเริ่มอยากรู้ว่านกเนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่านั้นไหม ก็เริ่มฝึก เริ่มหาวิชา เริ่มหาความรู้แล้วก็เริ่มติดใจ
อืม
มันน่าสนุกดี
แล้วจำได้ไหมนกตัวแรกที่เราซื้อมาตอนนั้นพันธุ์อะไรคะ
ตัวนั้นเป็นสายพันธุ์ Green Cheek ก็เป็นสายพันธุ์ยอดนิยมในไทยเนี่ยคนเลี้ยง
อ่า
Green Cheek กันเยอะมาก ก็แล้วจะบอกว่า Green Cheek เนี่ยเป็นนกที่ฉลาด
ค่ะ
ฉลาดมาก ตัวเล็กกระทัดรัดแล้วฝึกอะไรได้เยอะมาก
อืม
พอเริ่มฝึกจาก Green Cheek เราก็เห็นแล้วว่ามันสามารถต่อยอดอะไรได้อีกไหม เริ่มจากสายพันธุ์อื่นๆไปเรื่อยๆครับ เราก็เห็นเลยว่านกแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันจะมี ไอ คิว ต่างกัน มีความสามารถต่างกันครับ
ค่ะ ตาลอยากทราบเลยค่ะ คือเราเริ่มต้นมาด้วยความชอบเนาะ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเลยค่ะ ที่ให้เข้ามาทำอาชีพนี้ครูฝึกนกอะค่ะเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ จริงๆมันเริ่มจากผมเริ่มเลี้ยงนกได้แค่ปีเดียว
ค่ะ
แล้วก็ฝึกนกโชว์ครับ ฝึกนกของตัวเองเนี่ยโชว์ มันมีนกอยู่ตัวหนึ่งชื่อเจ้าแฮปปี้ มีเด็กคนหนึ่งเนี่ยเขาก็มองว่าเจ้าแฮปปี้นี่คือไอดอลของเขา
อ่ะ
เพราะว่าแฮปปี้เนี่ยตอนนั้นผมฝึกเขามาเก่งมาก
ค่ะ
แล้วเด็กคนนั้นก็อยากให้นกของเขาเนี่ยเก่งเหมือนแฮปปี้เลย เขาก็ไปซื้อนกสายพันธุ์เดียวกันเลย ตั้งชื่อเหมือนกันใส่ห่วงขาสีเดียวกัน
โอ้ยน่ารักจัง
ครับแล้วก็อยู่ๆเขาก็เปิดตัวทักผมมาบอกว่าพี่ครับผมอะชอบพี่มากเลยนะแล้วผมก็ชอบนกของพี่ตัวนี้มาก
อืม อืม
ผมบอกตามตรงเลยว่าผมไม่อยากให้นกผมเป็นเหมือนของนกพี่
ค่ะ
ช่วยเอานกของผมเนี่ยมาฝึกให้หน่อยได้ไหมผมก็ค่อนข้างที่จะประหม่าตอนนั้นต้องฝึกนกให้คนอื่นแล้วมันแบกความคาดหวังก็แต่ก็ลองดูลองดูครับก็กลายเป็นนกตัวแรกที่เริ่มเอามาฝึกเริ่มจากจุดนั้นเนี่ยพอประสบความสำเร็จเราส่งนกให้เขาตอนนั้นเนี่ยผมฝึกนกเนี่ยไม่รู้จะคิดค่าฝึกยังไงด้วยซ้ำผมก็บอกว่าแล้วแต่จะให้อะไรก็ได้ครับแล้วแต่ศรัทธาเลยเพราะว่ามันเป็นจุดแรกเนาะเราไม่รู้ว่าเขาคิดเงินกันเท่าไหร่
อา ค่ะ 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 <chuckles> ลูกศิษย์ <chuckles> ลูกศิษย์ตัวแรก
ใช่ครับ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของคอร์สออนไลน์ด้วยแล้วก็รับฝึกตัวต่อๆไปด้วย
ค่ะ อ๋อ แล้วระยะเวลาในการฝึกอย่างเงี้ยค่ะ นานไหมคะ ตัวนั้นยังจำได้อยู่ไหมตัวแรก
ตอนนั้นใช้เวลาสองสัปดาห์นกเด็กเนี่ยมันฝึกกันง่ายจริงๆตอนนั้นเนี่ยแค่สามวันแรกเนี่ยเราโชว์ให้เจ้าของเห็นไปเยอะเลยครับว่าทำอะไรได้บ้างแต่ว่าพอเราต้องการความ
อืม
stable ความเสถียรอะไรเนี่ยเราก็ยืดไปถึงสองสัปดาห์แล้วก็มารับเนี่ยเจ้าของก็ประทับใจมากเขาก็ไปบอกต่อ
อา
เราก็เลยเกิดเป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกนกมาเรื่อยๆนี่แหละครับ
แล้วสำหรับอาชีพนี้ค่ะครูฟินต้องมีทักษะแบบไหนหรือว่าเป็นคนแบบไหนถึงจะทำอาชีพนี้ได้คะ
รักแล้วก็อดทนนกเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงยากกว่าสัตว์อื่นๆไม่เหมือนหมาแมวไม่เหมือนสัตว์อื่นๆเลยครับนกมีความเปราะบางง่ายมากตกใจง่ายตายง่ายโกรธง่ายหายยากเพราะฉะนั้นถ้าไม่อดทนถ้าไม่รักจริงๆเนี่ยยากครับ
อืม อยู่ด้วยความรักเลยเนาะ
ต้องต้องรักแล้วก็เข้าใจด้วยเข้าใจแล้วก็อดทนกับเขาด้วยครับ
แล้วก็ในเรื่องของการฝึกค่ะครูฟินต้องใช้ทักษะอะไรบ้างระยะเวลาในการฝึกแต่ละตัวนานแค่ไหนคะ
ทักษะจริงๆเราควรจะรู้จักสายพันธุ์นั้นๆให้ดีก่อน
ค่ะ
สมมุติเราต้องการจะเลี้ยงนกสายพันธุ์นี้นะต้องศึกษาก่อนที่จะเลี้ยงอพอเรารู้จักสายพันธุ์เขาดีแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าโอเคสายพันธุ์นี้เนี่ยจริงๆเขาชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้มันทำให้การฝึกเนี่ยมันง่ายจริงๆแทบไม่ต้องเรียกการฝึกเลยครับเราเลี้ยงเขาให้เข้าใจสายพันธุ์เขาเนี่ยมันจะเลี้ยงง่ายขึ้นครับ
การเลี้ยงที่ถูกวิธีเนาะใช่ไหม
ใช่ครับเลี้ยงที่ถูกวิธีแล้วก็ตรงกับสายพันธุ์เขาด้วยนกสองสายพันธุ์คนละสายพันธุ์กันเลยเนี่ยเลี้ยงไม่เหมือนกันวิธีการจัดการก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผลลัพธ์มันจะออกมาต่างกันระยะเวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับอายุของนกด้วยขึ้นอยู่กับว่านกตัวเนี้ยเคยถูกเลี้ยงมาแบบไหนยิ่งถ้าถูกเลี้ยงแบบผิดๆมาเยอะเนี่ยระยะเวลามันก็จะกินเวลาไปอีกคนเราเนี่ยพอพฤติกรรมอะไรที่มันบ่มบ่มมานานนะครับไม้แก่ก็ยิ่งดัดยากเหมือนกัน
อืมถ้าเลี้ยงถูกวิธีตั้งแต่แรกแล้วก็คือจบง่ายเลยอืม
งานงานสร้างย่อมง่ายกว่างานแก้อยู่แล้วครับ
อา ในการฝึกนกค่ะครูฟินอยากทราบว่ามีเคสไหนที่ประทับใจที่สุดเลยอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็คงต้องนกตัวเองฮะน้องฮารุที่ใช่ครับหลายๆคนรู้จักกันอยู่แล้วครับตัวนี้
น้องฮารุ ในโซเชียลมีเดียดังมาก <chuckles> ตอนนี้ดังกว่าป๊าป๊าแล้วใช่ไหม <laughs> อ่าอยากให้เล่าถึงความประทับใจทำไมถึงต้องเป็นฮารุค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ แน่นอนเนี่ยดังแซงพ่อไปแล้วเรียบร้อยครับ การฝึกนกเนี่ยฝึกให้พูดเนี่ยมันยากที่สุด
ค่ะ
แล้วฮารุเนี่ยค่อนข้างที่จะเราเจอจุดที่ เอ่อฝึกให้เขาพูดได้เก่งเนี่ย
อืม
พูดแล้วถามตอบพวกนี้อันนี้คือจุดที่ยากแล้วเขาทำได้ดีการฝึกนกดุนกให้เชื่องอะไรพวกนี้มันเป็น
อืม
basic พื้นฐานอยู่แล้วแต่ฮารุเนี่ยมีทุกอย่างในตัวเลย
อืม ครบ
ใช่ครับทั้งเชื่องทั้งน่ารักเสียงหวานใช่ครับพูดเก่ง
ค่ะ เออแต่เห็นเห็นตอนเข้ามาพูดเก่งเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปดูกันให้น้องพูดโชว์ <laughs> โอเค
ใช่ครับ ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ครูฟินคะตาลเห็นแบบช่วงเนี้ยคนเลี้ยงนกอ่ะไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มหรือว่าแบบตามแพลตฟอร์มต่างๆเนาะเดี๋ยวประกาศแบบหาตามหานกหายบ้าง
ครับ ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยอยากทราบว่าแบบในมุมมองความคิดครูฟินเนี่ยแบบสาเหตุที่มา
อืม
นกหายเนี่ยคิดว่าเกิดจากอะไรหรือว่ามีวิธีป้องกันรับมือยังไงสำหรับคนที่เลี้ยงนกแบบให้ลดปัญหาพวกเนี้ยลงได้บ้าง
นกหลุดเนี่ยให้เราคิดเสมอว่าเกิดจากความประมาทของเราเกิดจากถ้าเราไม่ประมาทถ้าเราไม่ปิดช่องว่างที่มันต้องเกิดปัญหาเนี่ยมันไม่หลุดหรอกครับมันจะหลุดจากอะไรหนึ่งตกใจเปิดประตูทิ้งไว้อะไรพวกนี้ถ้าเรามีมุงลวดที่ดีมีการ
อืม
safe ที่ดีเนี่ยมันก็จะป้องกันได้หรือการฝึกให้เขาฝึกบินฝึก call back ฝึกเอาไปชินกับสิ่งเร้าภายนอกให้ให้เขาไม่เตลิดอะไรพวกนี้ก็เป็นการช่วยลดปัญหาหรือว่าในการเรียกกลับได้ดีอย่างหนึ่งครับ
และต้านอยากทราบค่ะว่าคนฝึกนกเนี่ยหรือคุณครูฝึกนกเนี่ยค่ะต้องเข้าใจจิตวิทยาของนกแบบเยอะมากขนาดไหนมีแบบ
ครับ
how to หรือวิธีอะไรที่แชร์ออกไปได้ไหมคะ
เวลาเราแสดงอาการอะไรออกไปเนี่ยสัตว์พวกนี้จะรับรู้ได้ไม่ว่าจะเป็นนกเป็นเสือเป็นหมาเป็นแมวเนี่ยถ้าเขารับรู้ได้ว่าเราเนี่ยกลัวหรือไม่มั่นใจเนี่ยเขาก็จะไม่มั่นใจ
อื
ยิ่งนกนะครับถ้าเราเอาคนสองคนเนี่ยคนแรกเนี่ยเป็นคนที่ไม่กลัวนกเลยแล้วมั่นใจด้วย
ม อืม
ไปหานกตัวเนี้ยที่ไม่รู้จักการที่ไม่เชื่องเนี่ยโอกาสที่นกตัวเนี้ยจะเชื่องกับคนเนี้ยมีมากกว่า
อืม
ส่วนอีกคนคนที่สองที่เลิกลากไม่มีความมั่นใจกลัวกล้ากลัวกลัวนกก็เหมือนกันครับผมยกตัวอย่างนะครับ
กลัว ค่ะ ยังไง
เห็นไหมครับ
อ่า
เนี่ยครับขนาดมนุษย์สัตว์ประเสริฐด้วยกันที่เรารู้กันเนี่ย
อ่า
ถ้าผมยึกยักผมยังไม่มั่นใจ
อืม
มนุษย์ด้วยกันยังงงเลยครับ
ใช่ใช่เมื่อกี้
มันไม่ใช่ว่าคุณจะมาคว้าขวดจากมือผมไม่ใช่ครับนกก็เหมือนกันครับเรายื่นมือไปหรือทำอะไรสักอย่างเรายึกยักเราไม่ไม่ชัดเจน
อ่า
position เราไม่ชัวร์ไม่ชัดเจนนกก็ไม่เข้าใจเราครับขนาดคนเรายังไม่เข้าใจเลยนับภาษาอะไรกับสัตว์ป่ากับมนุษย์
อืม อืมอืม เนาะเอ้ยแต่นี้มันเป็นเรื่องง่ายๆมากเลยเนาะแบบว่าใช่ไหมที่แบบคนทางบ้านสามารถเอาไปทำได้เลย
ครับ basic เลยครับใช่ครับ ต้องชัดเจนครับ ให้คือให้เลย
อ่า
เห็นไหมครับเขา get แต่ถ้ามันยึกยักยึกยักคนยังไม่กล้ารับเลย
อันนี้ดีมาก ค่ะ ครูฟินคะอยากทราบว่านกเนี่ยเขาสามารถจดจำคนฝึกหรือคุณครูฝึกได้จริงไหมแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ของนกค่ะเขาเป็นยังไงบ้างคนกับนก
จากที่เคยฝึกมานกจำได้ครับ
ค่ะ
บางตัวเนี่ยเคยมาฝึกอยู่หนึ่งเดือนกลับไปบ้านผ่านไปเป็นปีเจ้าของเอากลับมาฝากกลับมาเขาทำทุกอย่างตามที่เราเคยสอนคือจูนติดได้เลยมีครับแต่บางตัวเนี่ย
อืม
ความสัมพันธ์นกเนี่ยมาเคยได้ยินคำว่านกนายเดียวไหมครับ
ค่ะ
พอเขากลับไปอยู่กับเจ้าของเขาเนี่ยเขาไม่มีความสัมพันธ์เป็นนกนายเดียวคือจับคู่เป็นแฟนกับเจ้าของปุ๊บเนี่ยโอกาสที่เขาจะตัดคนอื่นออกจากวงจรชีวิตเขาเนี่ยโอกาสที่จะลืมเราก็มีครับ
อืม อ๋อแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์เรากับนกเนี่ยตันอยากรู้ว่าที่เขาคุยกับเรา
อือฮึ อืม
ได้เนี่ยเขาเข้าใจเราจริงไหม
บางอย่างครับอย่าไปยกเครดิตว่านกเข้าใจคำมนุษย์ได้ทุกอย่างไม่ครับนกมันเป็นทริคมากกว่าบางบริบทนกทำได้จริงๆแล้วเข้าใจจริงๆก็มีแต่บางบริบทเขาทำเพราะมันเป็นความคุ้นชินก็มีครับ
การถูกฝึกมาอะไรใช่ไหมครูฟินคะปกติแล้วค่ะเวลาฝึกนกครูฟินฝึกในสถานที่แบบไหนแล้วก็มีอุปกรณ์พิเศษหรือ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
item ลับเคล็ดลับอะไรในการฝึกบ้างไหมคะ
ถ้าให้แนะนำกับคนเลี้ยงทั่วไปเนี่ยไม่ต้องเตรียมอะไรมากครับเลี้ยงถ้าฝึกเริ่มแรกแนะนำให้ฝึกในระบบปิดในห้องของเราในบ้านของเราในก่อนนะครับเพื่อให้นกไม่ต้องเจอสิ่งเร้าอะไรมากเมื่อนกเก่งเราค่อยไปฝึกสิ่งเร้านอกบ้านแต่ฝึกในบ้านเริ่มต้นจากคอนยืนของนกสักอันหนึ่งระดับสูงประมาณหน้าอกอย่าสูงเกินไปอันนี้เทคนิคเลยนะครับเพื่อให้นกมันอยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถควบคุมเขาได้แล้วก็ของรางวัลเพื่อเป็นการจูงใจให้นกฝึกของรางวัลเนี่ยใช้อะไรใช้อะไรก็ได้ที่นกชอบ
ค่ะ อืม ที่เขาชอบได้เลย
ใช่ครับถ้าเขาไม่ชอบเนี่ยให้ไปมันก็ไม่ใช่รางวัลอยู่ดีเพราะฉะนั้นนกแต่ละตัวจะมีความชอบไม่เหมือนกันเมื่อนกทำถูกการชมคำชมเชยทำให้เขาหิวใจขึ้นทำให้เขาเหมือนนกมันจะเป็นสัตว์บ้ายออย่างหนึ่งถ้าเราแบบโอ้
อืม ค่ะ
good good boy แล้วให้รางวัลเสริมเข้าไปเนี่ยยิ่งเป็นการเสริมให้เขา
ค่ะ
ยิ่งทำซ้ำเกิดขึ้นครับ
อืมอาชีพครูฝึกนกค่ะครูฟินมีความท้าทายอะไรบ้างที่ต้องเจอ
อืมความท้าทายมีมาตลอดครับ
ค่ะ
นกเข้ามาฝึกร้อยตัวเนี่ยไม่เหมือนกันสักตัว นกจะมีความปัจเจกเฉพาะบุคคลไม่เหมือนกันเลยครับไม่เหมือนหุ่นยนต์ที่เข้ามาแล้วโอเคเราใส่โปรแกรมนี้เข้าไปแล้วจะออกมาเป็นไม่เลยครับเหมือนคนเลยที่จะมีความไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนกเข้ามาแต่ละตัวเหมือนเรากล่องสุ่มเลยว่าโอเคเราต้องฝึกตัวเนี้ยเราต้องดูก่อนตัวเนี้ยอาการนี้เราต้องใช้วิธีฝึกแบบไหนบางทีเนี่ยอาการเนี้ยเราเคยใช้วิธีฝึกแบบนี้แล้วได้ผลพอมาใช้กับตัวนี้ไม่ได้ผลก็มีก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยนั่นคือความท้าทายใหม่ที่เราต้องหาเทคนิคไปเรื่อยๆครับ
นิสัยเนาะ ใช้คำว่ากล่องสุ่มได้เลยเนาะ <laughs> แล้วแต่ว่าจะเจอแบบว่าแต่ละตัวเป็นเคสแบบไหนแล้วก็ในแบบเคสนกนักเรียนอย่างเงี้ยกล่องสุ่มเหมือนกันเลยไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ เหมือนกันครับทุกตัวไม่ว่านกทุกตัวบนโลกครับมีความปัจเจกไม่เหมือนกันเลยครับ
ตั้งแต่ทำอาชีพนี้มาค่ะครูฟินครูฝึกนกเนี่ยได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับทั้งนกหรือว่าการทำงานนี้บ้างคะ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับนกเนี่ยได้แน่ๆแล้วก็ได้เรียนรู้เลยว่าผู้ปกครองคนที่เลี้ยงนกเนี่ยคือจุดปัญหาหลักเลยที่
ค่ะ สำคัญเลย
ใช่ครับนกจะเป็นไปตามสิ่งที่เราสร้างเสมอ
ค่ะ
เขาเลี้ยงมาแบบไหนนกจะออกมาเป็นแบบนั้นเลย
อืม
ถ้าเลี้ยง spoil เกินไปเลี้ยงมาแบบผิดๆเกิดจากคนเลี้ยงทางนั้นเลยครับถ้าเลี้ยงถูกตั้งแต่แรกเลี้ยงให้ดีตั้งแต่แรกไม่จำเป็นต้องฝึกเลยนกหลายๆตัวเนี่ยที่เขาไม่จำเป็นต้องฝึกเนี่ยเพราะว่าเจ้าของเขาเลี้ยงด้วยความรักที่ถูกต้อง
อืม
ที่ที่สมเหตุสมผลนะครับนกมันจะออกมาดีอยู่แล้ว
เหมือนลูกเนาะไม่ต้อง spoil เกินไปแต่แค่เลี้ยงให้ถูกวิธี
ใช่ครับใช่ครับหลายๆคน spoil แบบจัดเต็มคิดว่าเนี่ยมันสิ่งที่นกควรจะได้รับถูกต้องแล้วแต่ทำไมนกยังไล่กัดฉันอยู่เลยทำไมนกยังดื้อยังพูดไม่ฟังอยู่เลยอยากให้ผู้ปกครองกลับมาคิดว่าวิธีเลี้ยงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันถูกจริงหรือไม่
แล้วสำหรับครูฟินแล้วค่ะมีการทำ branding ยังไงบ้างให้แตกต่างจากคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นการทำแบบ content ที่ครูฟินทำเนาะหรือว่าจะเป็นการเลี้ยงเงี้ยที่คิดว่าแตกต่างจากคู่แข่งแน่นอน
ครับครับ ครับ สำหรับผมเนี่ยผมจะถนัดเรื่องโซเชียล
ค่ะ
branding ของผมเนี่ยผมจะเน้นไปทาง personal branding คือเน้นดึงตัวเองออกมาให้เด่นกว่านก
อืม
หลายๆคนที่ทำเนี่ยก็จะเอานกขึ้นมานำ
อืม
แล้วคนก็จะจำแต่นกแต่ไม่ได้จำคนแต่ผมเนี่ยน้อยมากที่ผมจะเอานกนำหลายๆคลิปของผมเนี่ยสัดส่วนเนี่ยสิบคลิปเนี่ยเป็นหน้าผมไปสักเจ็ดคลิปละ
เออ
ที่เหลืออาจจะเป็นสามคลิปอาจจะเป็นนกเพราะฉะนั้นผมต้องการโชว์ให้เห็นให้คนจำภาพจำผมก่อนนี่คือกลยุทธ์ที่ผมทำอยู่
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วค่ะผู้ปกครองที่ส่งน้องนกมาฝึกกับครูฟินในตัวนกอะนะเขาจะมีลักษณะนิสัยยังไงค่ะที่ส่วนใหญ่โดนมาเรียนกับครูฟินเยอะเลย
ส่งมาฝึกเนี่ยคือไม่เชื่อง
ค่ะ ไม่เชื่อง
ดุกัดเจ้าของมึนพูดไม่ฟังนะครับส่วนใหญ่จะมาส่งฝึกกันอย่างนี้พอฝึกเอ่อพอเขาฝึกเชื่องแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะต่อยอดอยากให้นกทำกิจกรรมอยากจะปั่นจักรยานอยากจะตีลังกาแกล้งตายอันนั้นก็จะเป็นต่อยอดแต่พื้นฐานทั้งหมดเนี่ยก่อนจะฝึกกิจกรรมเนี่ยนกต้องเชื่องก่อน
อืม
มันถึงจะทำอย่างอื่นได้ครับ
อืมอะไรคือความสุขที่สุดในการได้ทำอาชีพนี้
เวลาเราเจอนกแต่ละเคสนกที่เราเห็นแล้วว่าบางตัวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยมันจะทำได้แล้วจังหวะที่เขาทำสำเร็จเนี่ยคนฝึกเนี่ยโคตรดีใจเลยนะ
โอ้เข้าใจเลยเนาะแบบ
ใช่ครับ
อย่างสอนพูดอย่างเงี้ยเนาะ
อืมสอนพูดกว่าจะพูดได้แต่ละคำแล้วนกหลุดปากมาคำแรกโอ้โหแบบ
แรกๆ เลย เหมือน
มันใช่ครับ
เหมือนลูกเราพูดคำแรกอย่างงี้ไหม
ใช่ประมาณนั้นเลยใช่ครับ
อารมณ์นั้นเลยเนาะ
ใช่ครับนั่นคือความสุขที่สุดแล้ว
ค่ะ ครูฟินคะอยากทราบค่ะสำหรับอาชีพครูฝึกนกนี้ค่ะครูฟินมี
ครับ
plan ว่าในอนาคตค่ะอยากพัฒนาอาชีพนี้ไปในทิศทางไหนบ้างหรือว่าอยากทำอะไรเพิ่มเติมไหม
นอกจากนกเนี่ยอยากจะทำสัตว์อื่นๆด้วยอาจจะเป็นหมาหรือว่าอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กอะไรพวกนี้เพราะว่าที่นี่เรามีอาจารย์ประจำของเราเนี่ยที่เป็น
อืม
คนที่มีฝีมือแล้วก็สามารถฝึกสัตว์ได้หลายด้านอยู่แล้วนะครับถ้าวันข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
นกเราเริ่ม อยู่ตัวแล้วอยากจะขยับขยายไปสัตว์อื่นเนี่ยคิดว่าจะเป็นแนวพวกนั้นมากกว่าครับ
แต่คือณตอนนี้คือน้องนกก็คือล้นมือแล้ว
แค่นี้นกก็ล้นมือแล้วครับครับผมใช่ครับ
<laughs> โอเคในอนาคตเนาะมีแผนว่าไม่ว่าจะเป็นน้องหมา
อยากทำอยากทำนะ
สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงนกแล้วค่ะครูฟินมือใหม่ก็ได้ครูฟินอยากฝากบอกอะไรสำหรับคนที่อยากเข้ามาในวงการนี้บ้างคะ
อย่างอันดับแรกเนี่ยคุณต้องเช็คก่อนว่าคุณมีความรู้ไหมหาความรู้ก่อนอยากจะเลี้ยงนกสายพันธุ์อะไรศึกษารู้จักมันให้ดีรับข้อดีรับข้อเสียของมันให้ได้อย่างที่สองคือคุณดูว่าคุณมีเวลาไหม ถ้าเอามาเลี้ยงแล้วไม่มีเวลาอย่าเลี้ยงครับเพราะว่านกเป็นสัตว์ที่ต้องใช้เวลาอยู่กับเขาค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องเข้าใจเขาพอสมควรอันดับสุดท้ายคือเงินครับเงินไม่ถึงอย่าทะลึ่งเลี้ยงนกครับเพราะว่าคุณจะหมดกับนกไปเยอะมากค่าเลี้ยงดูค่าดูแลรักษาป่วยทีหาหมอทีเนี่ยหมดกันเป็นหมื่นครับเพราะฉะนั้นความรู้เวลาแล้วก็เงินสามอย่างนี้ถ้ายังไม่ครบองค์ประกอบอย่าเพิ่งเลี้ยงนกครับ
สุดท้ายค่ะ อยากให้ครูฟินฝากผลงานค่ะ หรือว่าฝากแฟนเพจ Facebook TikTok ต่างๆสำหรับคนที่อยากเอาน้องมาเรียนกับครูฟินด้วยก็ได้ค่ะ
ครับตอนนี้ผมก็เปิดโรงเรียนฝึกนกอย่างเป็นทางการอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับชื่อโรงเรียน Crescere Schola ก็บริหารโดยผมแล้วก็มีทีมงานที่เป็นอาจารย์ของผมเนี่ยเป็นคนฝึกนกโดยตรงอยู่แล้วแล้วก็มีคอร์สออนไลน์ครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกเดินทางนำนกมาฝึกเนี่ยก็สามารถเรียนคอร์สออนไลน์อยู่บ้านได้เลยสำหรับติดต่อได้ทางเพจครูฟินฝึกนก Facebook นะครับ TikTok ครูฟินฝึกนกครับ